เจ้าคอยไปใส่ <laughs> สิอยู่ก็อยู่เรื่องรถนั่นล่ะขับบ่อยู่ก็จะสิอยู่ใส่ ไอ้หยัง บ่ได้ไปใส่ ไปดามหัวใจ ให้เขาใส่ชุดผีเสื้อ ยังว่าให้เขาใส่ชุดผีเสื้อนะ คอยใส่แล้วเขาสิกลับมาบอ
เขาก็ใส่ชุดผีเสื้อกัน
ก็นั่นแหละเราคอยใส่เขาสิกลับมาบอ
เขามักผีเสื้อเขากลับมา เขาชอบผีเสื้อเขากลับมา
ใส่ชุดให้สาวไปเลยแม่
อะไร
นานครปฐม1,000 บาทพี่ตัน
มัน
แม่กุ้งไปหาชุดนั้นให้หนูก่อน
บอ
กลัวมันหายไม่ใช่อะไร
มันจะหายไปไหนอยู่บนรถถ้ามันหายก็อยู่บนรถ
ก็นั่นแหละเมื่อวานนี้เราหาแล้วมันไม่เจอ
เออ ไม่น่าจะหายไปไหน
มันทับมัน
มันหาบ่พอซื่อๆ ชุดนี้ก็ใส่ได้แล้ว
มันแห้งแล้วแต่
ไม่ มันจอยลงแล้ว <laughs> มันใส่ได้คือแล้ว เนี่ยฉันหาชุดนี้
อันนี้มัน
ว่าแมนฉันหาชุดนี้ชุดนี้แม่นี่ฉันหาชุดนี้มันนี่ ฉันถามหาชุดนี้แหละที่มันใส่ดูนะ
สายรัดมันอยู่เอานี่ไง
มันเจอได้บอนางมักใส่ชุดนี้ดูนี่ไหม
กับชุดขนมสัตว์
เดี๋ยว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  ฮะ บอกกักเทือแล้วว่ายาหอมยาหอม เอาใส่น้ำอุ่นนิดๆแล้วก็ดื่ม มันจะช่วย แม่อันไปเบิ่งดวงมาเมื่อวานนี่แม่ แม่บอกให้หาผัวหัวล้าน เพราะว่าแม่บอกว่ามันจะเบิ่งแต่มองจูบแล้ววะ
พระเอก
แม่ก็บอกแม่หมอบอกว่าให้หาผัวหัวล้าน มันบ่อึดมองจูบแล้ววะ <laughs> คอยระวังสิว่าฮะ คอยระวังสิเราเสียว่าอย่างแม่ปืนจะมองจูบแล้ววะ <laughs> แม่หมอแล้วบอกคอยแม่
ใจหัวล้านเปิดหัว
แล้วบอกอย่าเอาผัวอันน้ำหนักต่ำกว่า80เพราะว่ามันก็จะว่าเขาเป็นวิธียาให้เอาด้วย ที่มันเป็นไพ่ เป็นไงกับอาการ50วันนี้
ลอตเตอรี่ 001
001มีเหรออ๋อเลขท้าย3ตัว ซื้อไปหา10ใบพี่น้อง ได้3ใบ ได้4ใบ มันออกอย่างแน่บ่รู้เลย มื้อนี้ฝุ่นละเอียดเด้อ วันนี้ฝุ่นละเอียดนะ ดูแลน้องด้วย อ๋อลน มันเป็นฝุ่นอันนี้ไหมฝุ่นผงทาน ฝุ่นละเอียดสามารถเข้าคอและสามารถจามได้ หากอายหลายอยู่แต่ว่าหนูนั้นมีผัวแล้ว คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย นี่ เชฟบ้ามือนี่ ข้าพากันซื้อหาศูนย์ลืมๆ ซื้อหาหนึ่ง กูศูนย์แหง พวกฉันนั่งคุยซื้อหาศูนย์ตัวร้อยร้อยร้อยเบิด ซื้อ51เพิ่นว่าส่วนน้ำหนาบอกออกหาศูนย์กู เชฟบ้าบ้าน่ารักไหมพี่เชฟสเลนเดอร์เออเหอเซ็กซี่ แม่หน่อย เราเอิญ พ่อยีตาเอิญ ก็บอก นี่จะคือพ่อเอกแท้ นี่คือมาดพ่อเอกแท้ เกงขาสั้นเสื้อขาวผมหยิก นี่แหละคือมาดพ่อเอกแท้ๆ พูดแล้วเป็นพ่อเอกถ้าเมื่อไรจะเกงขายาวเนี่ยกับเสื้อลูกสาวแล้วก็เป้ยผมเลยสิแล้วพ่อแม่
แต่มือนี่ภาษาอังกฤษแล้ว แม่หน่อยเปิดเพลงอ่ะ อักอ้อยเด็ก รถทาง ช่วยด้วยไปกันเลยเอาเพลงนี้จากหัวแนว
เพลงอย่าง
อักอ้อยเด็ก อักอ้อยเด็ก
เพลงของใครอ่ะ อ๋อ <laughs> แล้วกูจะร้องไปยังไงอีนะพ่อนะพ่อ
พ่อเอกบอกว่าใครก็ได้เอาเพลงนี้จากหัวแนว
เมื่อไหร่ แล้วถ้ามันดังขึ้นมาจะร้องยังไงวะเนี่ย ขยะออกย่างหลังเปิดออกได้นะ เปิดออกซอกนี้ก็ได้ ก็ได้ออกมันเนี่ยมันตรงนี้ ไม่ถ้าอย่างนี้ออกมันออกยากอย่างเงี้ยก็ออกทางนี้ก็ได้ ถ้าจะกลับบ้านออกเส้นออกนู้น ออกได้ทางเดียว กลางเวทีไม่ยากหรอกค่ะ ยากที่คนชี้จุดนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย